สวัสดีนะครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการพ่นยารักษาใบของทุเรียนนะครับ มันจะมีปัจจัยที่เกี่ยวข้องนะครับ คือพูดในภาพรวมนะ เพราะว่าในเรื่องเกี่ยวกับการพ่นยา มันจะสามารถเจาะลึกลงไปได้อีกนะครับ ในเช่นเรื่องการเลือกยาฆ่าแมลงที่ได้ผลนะครับ การพ่นเชิงป้องกันและเดี๋ยวผมจะ พูดคร่าวๆของแปลงนี้ให้ฟังก่อนนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆดูสภาพต้นนะ แต่อันนี้จะไม่มีการพาไปดูต้นมากมายนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าเพื่อนๆได้ดูคลิปผมคงจะเห็นบ้างแล้วนะครับ เดี๋ยว เราลองดูสภาพต้นกันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ สภาพต้นเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ ที่เราเห็นกันบ่อยๆนะครับ ที่ผมจะมาถ่ายคลิปนะครับ แปลงนี้คืออายุประมาณ9 เดือน คลิปนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการพ่นรักษาใบทุเรียนเป็นหลักนะครับ การเติบโตของแปลงนี้ ในความรู้สึกของผมคือเป็นที่พอใจนะครับ ผมก็จะมาแชร์วิธีการที่ผมทำงานจริง ให้เพื่อนๆได้รับรู้นะครับ แล้วก็บอกรายละเอียดว่าทำแบบไหน ทำมาแบบไหนนะครับ เพื่อนๆเอาไปพิจารณากันต่อเองนะครับสำหรับแปลงนี้ นะครับ พอเริ่มต้นปลูกปั๊บ ผมพ่นยาฆ่าแมลงทันทีนะครับ ไม่เกิน2 วันหลังจากที่ลงแปลงนะครับ เพราะว่า ผมคิดว่า ต้นเล็ก จำนวนใบน้อยนะครับ เราต้องรักษาใบ ไว้ให้ได้มากที่สุดนะครับ เพื่อใบเนี่ยเป็นครัวนะครับเขาก็จะใช้ในการเติบโตนะครับ ถ้าใบของเขาเสียหายไปร่วงไปโดนแมลงทำลายเนี่ย การเติบโตเขาจะชะงักทันทีนะครับ หลักการง่ายๆของผมคือพ่นทุก7 วันนะสำหรับ ในเดือนแรกนะครับ แต่ ในขณะเนี้ยต้นสภาพอย่างเงี้ยนะครับตั้งแต่เดือนที่8มา ส่วนนี้มันเริ่มสมบูรณ์ละการแตกใบดี ใบเขียวเข้ม เมื่อต้นเริ่มสมบูรณ์เนี่ย ผนังเซลล์ใบต่างๆก็หนาขึ้นนะครับ การทำลายของโรคแมลงก็จะทำลายได้ยากขึ้นนะครับ ผมก็ดึงการพ่นยาแมลงสำหรับแปลงนี้มาเป็นทุก10 วันนะครับ คือสรุปง่ายๆ ปลูกปั๊บพ่น ทันทีนะครับ แล้วก็พ่นทุก7 วันมา ในช่วง ถึงเดือนที่5นะครับ ทุเรียนปลูกใหม่นะครับ เดือนแรก ยังสวยอยู่นะครับ เพราะว่าเขายังมีพลังงานยังมีของเดิมที่ได้มาจากร้านค้านะครับ ใบเขียวใบเข้มเนี่ยพวกนี้ยังทรงสภาพเดิมอยู่นะครับ พอเข้าเดือนที่2 3 และ4เนี่ยจะเป็นเริ่มช่วงที่เขาปรับตัวนะครับเขาจะเริ่มโทรมนะครับ บางทีบางต้นก็แตกใบบางต้นใบร่วง ช่วงนี้ต้นไม้จะปรับตัวอย่างมากนะครับ แล้วก็เดือนที่5จะเริ่มฟื้นตัว เดือนที่6การแตกใบจะเริ่มมากขึ้น 7 8 เริ่มสวย 9 เดือน ถ้าดูแลถูกต้องสภาพเป็นแบบที่เห็นนะครับ ทีนี้การพ่นยาแมลงของผมนะครับ ตอนปลูกใหม่ตั้งแต่ปลูกใหม่ถึงเดือนที่5พ่นทุก7 วันนะครับ สาเหตุเพราะจำนวนต้นเล็กที่เราปลูกใหม่อ่ะมันใบมันจะน้อยนะครับ มีแค่เป็นต้นซ่อมอ่ะโอเคพอดีเลย เดี๋ยวเราเพื่อนๆดูนะ เนี่ย ตัวนี้คือต้นซ่อมพอดีนะครับข้างหลัง นี่ปลูกใหม่สภาพนะครับ อันนี้คือซ่อมมาประมาณ เดือน2เดือนแล้วนะครับ เนี่ยสภาพเป็นแบบนี้เลยเพื่อนๆใบเขาจะน้อย มีไม่กี่สิบใบอะครับถ้าสมมติเราเก็บใบของเขาไม่ได้อะ หมายตัวนี้นะครับเราซื้อมาจากร้านอะมี20ใบนะครับแล้ว สมมตินะว่าใบเสียหายไป10ใบเท่ากับ 50% ของต้นเลยนะครับแต่ถ้าสมมติเป็นต้นไซส์ใหญ่ เนี่ยอย่างเงี้ย เห็นไหมต้น9เดือนอะ ใบหลายร้อยใบมากเสียหาย10ใบมันก็แค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับทีเนี้ยการพ่นยาของเราอะ อย่างไซส์9เดือนนะครับผมพ่นทุก10วันต่อไปถ้าสมมติว่ามันงามฝันนี้การขยายพุ่มได้ดีฝันนี้ผมอาจจะดึงเป็น15วันนะเราดูสภาพใบสภาพต้นแต่ในต้นเล็กนะครับ ช่วงที่เขาอ่อนแอที่สุดคือเหมือนที่ผมพูดไปคือ1ถึง5เดือนแรกนะครับเราต้องพ่นยาป้องกันแมลงบวกยาเชื้อราให้ทุก7วันนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องการให้ใบของเขาเสียเลยเพื่อให้เขาสามารถสู้กับ สภาพแวดล้อมได้แล้วก็เติบโตได้ดีนะครับแต่ถ้าสมมติว่าเราไม่สามารถพ่นเก็บใบได้ในช่วงแรกเนี่ยใบเราเสียหายไปอ่ะ มันก็คือการชะงักนะครับ สิ่งที่ชาวสวนทุเรียนมือใหม่ควรจะต้องรู้นะครับในเรื่องของการพ่นเก็บใบทุเรียนนะครับหรือพ่นรักษาใบอ่อน เดี๋ยวเรามา พลิกมาดูต้นใหญ่นะครับ เนี่ย9เดือนทั้งหมดนะครับ สิ่งที่เราควรรู้นะครับคือรอบใบทุเรียน นะครับรอบใบทุเรียนเล็กคือ45 วันนะครับหรือ1เดือนครึ่ง45 วันแตกใบ1ครั้งนะครับคือปลิเพ แก่พอแก่ปั๊บก็แตกเนี่ยในรอบปลิเพแก่เนี่ยคือ45 วันนะครับ เขาจะโตเร็วมากใน1ปีคือแตกหลายรอบนะครับถ้าเราเก็บได้หมดก็คือเขาก็จะสูงเนี่ย ตัวแตกทิ้งก็สูงทีแตกทิ้งก็สูงทีนะครับเดี๋ยวถ้าสมมติว่าผ่านไป 4-5 เดือนนะสูงทุ่มหัวยื่นมือไปอย่างนี้เลยนะครับเพราะว่าการยืดตัวของเขาอะ ไปเร็วนะครับทีนี้พอเรารู้อายุใบเพราะว่าทุเรียนอะเป็นพืชที่มีรอบใบที่ชัดเจนนะครับ เผ่าพันธุ์เขาเป็นลักษณะแบบนี้เลยแต่ทีนี้ทั้งแปลง ด้วยทุเรียนเล็กเหมือนเด็กอะครับ การแตกใบเขาไม่พร้อมกันอย่างเช่นต้นนี้แตกแล้วเป็นใบเพ เราแผ่นไปด้านซ้าย นั่นเห็นไหมครับเขียวเข้มเลยอันนู้นใบแก่อย่างเดียวยังไม่แตกลักษณะแบบนี้ครับถ้าสมมติ เราไปพ่นยาตาม เหมือนที่เขาสอนกันในโซเชียลนะครับคือพ่นตามใบปลีนะครับ ได้ผลดีจริงนะครับแต่อันนั้นคือการพ่นเก็บใบหนึ่งในตอนระยะทำลูกนะครับเพราะว่าเขามีการบังคับให้ใบออกพร้อมกันทั้งแปลงแล้วก็พ่นแค่ครั้งเดียวนะครับในการเก็บใบแต่ในส่วนทุเรียนเล็กที่การแตกไม่พร้อมกันเลยทั้งแปลงนะครับต้นนู้นแตกต้นนี้ใบเพิ่งแก่ต้นนั้นใบเพอย่างเงี้ยครับสิ่งที่ได้ผลที่สุดคือเราต้องพ่นตามรอบวันนะครับส่วนจะใช้7วัน10วัน15วันก็เหมือนตัวอย่างที่ผมยกไปในช่วงแรกนะครับถ้าสมมติ ต้นเล็กๆเราปลูกใหม่ๆเนี่ยเราไม่ต้องการให้เกิดความเสี่ยงเลยคือต้นมันรับความเสี่ยงได้น้อยเพราะจำนวนใบเขาน้อยนะครับเราก็พ่นทีหน่อยนึง ได้ทั้ง 80-90% สามารถป้องกันแมลงได้นะครับถ้าเราพ่นทุก7วันเลือกใช้ยาให้ถูกต้องนะครับแต่ถ้าเป็นสภาพนี้โอเคผมรับความเสี่ยงได้มากขึ้นนะครับผมก็มาเป็นพ่นทุก10วันนะครับ แล้วถ้าอนาคตข้างหน้าต้นสภาพดีกว่านี้ ผมก็อาจจะขยับเป็น15วันนะครับพอ อายุเข้าสักปีที่2ต้นไม้เริ่มพ้นวัยเด็กมาแล้วนะครับมีการออกรอบใบที่ค่อนข้างตรงนะครับเราก็จะใช้ฮอร์โมนช่วยให้เขาออกใบมาเป็นชุดๆนะครับแล้วเราก็จะพ่นยา ป้องกันใบเป็นครั้งๆไปอย่างเช่นปริมาแล้วพ่นครั้งหนึ่งใบเพแล้วพ่นครั้งหนึ่งอะไรแบบนี้ครับมันก็จะกลายเป็น 30-40 วันพ่นยาแค่2ครั้ง นะครับ การทำงานของผมคือลักษณะแบบนี้นะครับทีนี้ ยาที่เราเลือกใช้นะครับการพ่นยานะครับสำหรับส่วนตัวของผมนะผลงานตามที่เห็นนะ แบ่งเป็น2แบบนะครับแบบแรกคือการพ่นแบบป้องกันนะครับการพ่นแบบป้องกันหมายถึงการพ่นก่อนที่เราจะเห็นตัวแมลงนะครับ พ่นไปเลยยังไม่ได้เห็นตัวแมลงนะครับกับพ่นแบบกำจัดคือเห็นตัวแมลงระบาดแล้วถึงพ่นนะครับมีความแตกต่างกันคือการพ่นแบบป้องกันเราสามารถใช้ตัวยาที่ครอบคลุมได้นะครับเช่นผมจะยกตัวอย่างนะยาสามัญประจำสวนแปลงนี้ใช้เป็นหลักนะครับคืออะบาเมกติน อย่างเดียวนะครับสำหรับยาแมลงบวกกับยาลาซึ่งเรายังไม่พูดถึงในวันนี้นะใช้อะบาเมกติน เกือบทุกรอบนะครับเช่น3รอบอะบาเมกตินใช้อะบาเมกติน3รอบ ทุก10วันไปเรื่อยๆพอถึงรอบที่4ก็จะเป็นอะบาเมกตินผสมกับไวออยเพื่อคุมไข่นะครับเป็นการหลอกแมลงว่าเราได้เปลี่ยนกลุ่มยาแล้วแล้วก็กลับมาใช้อะบาเมกติน อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ทีนี้อะบาเมกตินอ่ะถ้าเราศึกษาให้ลึกลงไปอ่ะเขาจะเก่งเขาเป็นยาสำหรับฆ่าเพลี้ยไฟ กับหนอนนะครับเขาจะเก่งเพลี้ยไฟกับเก่งหนอนแต่ จักจั่นตายไหมตายครับแต่ช้า นะครับถ้าสมมุติว่าจักจั่นระบาดอยู่เราเอาอะบาเมกตินไปพ่นอย่างนี้ไม่ทันนะครับ การตายเขาก็จะไม่ดีนะครับไอ้จังหวะที่ยังไม่ตายเนี่ยมันก็จะกินใบของเราต่อไปนะครับ พ่นป้องกันผมใช้อะบาเมกตินแต่สมมติ พ่นเสร็จปั๊บมีช่วงหนึ่งที่ พอดีอากาศเหมาะกับการเจริญเติบโตของเพลี้ยจักจั่นเสร็จแล้วต้นทุเรียนของเราอ่อนแอนะครับเพลี้ยจักจั่นเขาทำลายแล้วระบาดนะครับมีตัวเห็นตัวอยู่ในแปลงเนี่ย การพ่นยาเนี่ยสมมติว่ารอบนั้นเป็นรอบที่ต้องพ่นยานะครับการพ่นยาผมจะไม่ใช้อะบาเมกตินแล้วนะเพราะตอนนี้มีการระบาดในแปลงเราเหมือนกับสงครามครับเราต้องใช้การพ่นแบบกำจัดนะครับคือเราต้องการความรวดเร็วพ่นแล้วตายเลยนะครับบางทีไม่ตาย พ่นเสร็จปั๊บอีก3วันก็ต้องมาพ่นอีกนะ อย่างนี้ครับแต่เมื่อการพ่นแบบกำจัด เกิดขึ้นนะครับเราจะต้องใช้ยาที่เข้มข้นขึ้นตรงกับชนิดแมลงนะครับแล้วก็เหมือนเราต่อสู้กันนะครับถ้าแมลงแข็งแรงพ่นครั้งเดียวบางทีไม่ตายนะก็ต้องมีการเปลี่ยนกลุ่มยานะครับการดื้อยาอันนี้แหละคือการดื้อยาที่ในโซเชียลชอบพูดถึงกันนะครับอย่างเช่นสมมติต้นเนี้ยผมพ่นอะบาเมกตินมาตลอดเลย ตลอดตลอดไม่เคยมีปัญหานะครับวันดีคืนดีเกิดอากาศเหมาะสมต้นทุเรียนเราอ่อนแอเพลี้ยจักจั่นระบาดในแปลงปั๊บ ยาตัวยาผมจะต้องเปลี่ยนเป็น ยาที่ตรงตัวกับเพลี้ยจักจั่นนะครับคือใช้โดยเฉพาะเช่นโอเมโทเอตนะครับ อาจจะผสมไบออยไปด้วยเพราะว่าคุมไข่ เห็นไหมการใช้อาวุธเหมือนเราการใช้อาวุธอะถ้าเราใช้อาวุธป้องกันประเทศเราก็ มีแค่ปืนสั้นบางทีก็เป็นปืนเอ็มไม่มีลูกอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิด สงครามแล้ว ทีนี้ต้องสู้กันแล้วถ้าอาวุธเราน้อยเราก็จะไม่ชนะนะครับเหมือนกันถ้ายาฆ่าแมลงอะถ้าเราพ่นป้องกันอะเราสามารถใช้ยาตัวถูกได้ซึ่งอะบาเมกตินครอบคลุมนะครับเป็นยาสามัญประจำสวนได้ปริมาณการใช้ไม่เยอะราคาถูกครอบคลุมแมลงได้หลายชนิดนะครับ แต่ถ้าเกิดแมลงระบาดเราจะต้องรู้แล้วว่า ชนิดของแมลงที่มันระบาดเราจะต้องใช้ยาอะไรจำกัดผมยกตัวอย่างแมลง ที่น่ากลัวที่สุดนะครับสำหรับ สวนทุเรียนเล็กนะครับ ผมให้เพื่อนๆทาย1 2 3อ่ะโอเคผมจะบอกว่าสำหรับผมเลยนะส่วนตัวคือเพลี้ยจักจั่นนะครับเป็นแมลงที่น่ากลัวที่สุดสำหรับทุเรียนเล็กทำไมถึงเพลี้ยจักจั่นถึงน่ากลัวที่สุดนะครับเพราะว่าการทำลาย นะครับ เพลี้ยจักจั่นเป็นเพลี้ยตัวเดียวนะครับที่ทำให้ใบอ่อนร่วงได้ 100% นะครับเพลี้ยไฟ กินแค่เส้นกลางใบในใบเพสละเท่านั้นนะครับใบแก่เราก็จะเห็นเป็นเส้นปิๆนะครับทีนี้เวลาเราเลือกยาเราก็ต้องรู้ว่าเราจะป้องกันแมลงชนิดไหนนะครับ สิ่งที่ผมระมัดระวังที่สุดสำหรับทุเรียนเล็กคือเพลี้ยจักจั่นอย่างเช่นว่าสมมติเพลี้ยไฟระบาด เส้นกลางใบเราก็เป็นเส้นสีแดงเท่านั้นไม่กระทบกับการปรุงอาหารมากมายนะครับแต่ถ้าเพลี้ยจักจั่นระบาดนะยอดจะเป็นไม้ฝาดนะครับไอใบเพพวกนี้ไม่มีนะร่วงหมด ถ้าเป็นใบเพขอบใบจะไหม้ม้วนเข้าหานะครับแต่ถ้าเป็นใบปริ แบบต้นนู้นถ้ามองอ่ะ จะมองไม่ชัดนะครับคือเขาแก่แล้วเขาปริเนี่ยแล้วเพลี้ยจักจั่นระบาดอ่ะ ใบปริจะร่วงเลยนะครับคือเขาจะสูญเสียใบชุดนั้นไปเลยนะครับเป็นแมลงที่ต้องระมัดระวังที่สุดนะครับ คร่าวๆการพ่นยาของสวนผมมีเท่านี้นะครับ ยาที่ผมมีคือหลักๆคืออะบาเมกตินนะครับสำหรับพ่นป้องกันนะครับโอมิโทเอตสำหรับพ่นฆ่าเพลี้ยจักจั่น เวลามันระบาดนะครับซึ่งปีหนึ่งก็อาจจะมีครั้งสองครั้งเท่านั้นนะที่ต้องใช้นะครับปกติก็ใช้อะบาอย่างเดียวแล้วก็มีไซเปอร์เมตรินนะครับ สำหรับเวลาหนอนระบาดซึ่งก็น้อยอีกนะครับเพราะว่าทุเรียนเล็กหนอนไม่ค่อยระบาดนะครับแล้วก็มีเซวิน85สำหรับเวลา ด้วงกุหลาบหรือแมงอีนูนไอตัวดำๆครับมันระบาด แต่ปีนึงก็ประมาณ 2-3 ครั้งนะครับส่วนใหญ่จะเป็นอะบาแมกตินคือพ่นเชิงป้องกันอย่างเดียวแล้วทุเรียนเราจะ สวยงามแบบนี้นะครับแต่ถ้าสมมติเราไปพ่นแบบเจอตัวแมลงผู้ทำงานหรือผู้พ่นยานะครับจะต้องมีความชำนาญนะครับบางทีต้องพ่น3 วันครั้งก็ได้นะครับคือเราลบกับแมลงทำไม่ตายเราก็ต้องพ่นใหม่นะครับถ้าตายโอเคก็จบ นะครับทีนี้ จะทำสวนทุเรียนหรือ สวนผลไม้ให้ได้ผลนะครับวิธีการที่ดีสุดคือพ่นในเชิงป้องกันนะครับคือพ่นก่อนเห็นตัวแมลงอย่างส่วนเนี้ยพ่นแบบเชิงป้องกันตลอดนะครับคือ ทุก10 วันพ่นแบบใช้อะบาเมกตินยาตัวถูกในท้องตลาดพ่นบางๆนะครับทั้งสวนเนี่ย เพื่อนๆดูเลยนะครับ136 ต้นนะครับแล้วก็มีฝรั่งด้วย เนี่ย น้องมาปลูกฝรั่งในพื้นที่เนี่ยอีกประมาณ200กว่าต้นนะครับ ผมใช้อะบาเมกตินตัวเดียวนะเป็นหลัก นะครับแล้วก็ถ้ามีอะไรแมลงอย่างอื่นระบาดเราก็เปลี่ยนยาเปลี่ยนตัวยาแค่นั้นทีนี้ ปริมาณการพ่นของผมเนี่ย ส่วนพื้นที่3 ไร่เนี่ยปลูก6 คูณ 6ทุเรียน136ต้น รวมฝรั่งเนี่ยฝรั่งอีก200กว่าต้นประมาณ 300-400 ต้นอยู่ในพื้นที่เนี่ยผมใช้ยา20 ลิตรนะถังครึ่งนะครับก็ประมาณใช้น้ำ30 ลิตรยาก็ใช้นิดเดียวนะครับในการพ่น1ครั้งคือ ถ้าเราพ่นป้องกัน ได้ครบทุกรอบนะครับ เราพ่นบางๆไม่ต้องชุ่มโชกนะครับแต่ถ้าสมมติว่า เจอแมลงเพลี้ยจักจั่นระบาดต้องการกำจัดนะครับสิ่งที่เราต้องทำคือ เราต้องรู้แล้วว่าเราอยู่ในสนามรบ ยาต้องเข้มข้นนะครับใช้ของแพงที่สามารถจะหยุดแมลงได้ต้องใช้เป็นยาน็อกการพ่นเนี่ยต้องพ่นให้ชุ่มโชกเลยนะครับให้เปียกทุกใบเลยให้ทั่วเลยเพราะว่าเพลี้ยจักจั่นมันกระโดดได้นะครับ ยาก็ต้องใช้เพิ่มจากที่เราเคยใช้น้ำแค่30 ลิตรก็จะไม่ได้แล้วทีนี้อาจจะต้องเป็น40คือ2ถังหรือ2ถังครึ่งก็เป็น50 ลิตรอะไรแบบนี้ครับเพราะฉะนั้น แต่ถ้าสมมุติว่าเรารอให้เจอตัวแมลงยาเราต้องใช้เยอะขึ้นการพ่นต้องพ่นมากขึ้นแล้วไม่รู้จะอยู่ไหมแล้ว วันหนึ่งที่แมลงระบาดนะครับ โดยจำนวนตัวที่เยอะมันจะกินใบเราเสียหายในปริมาณที่มากนะ แล้วพ่นเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเอาอยู่ไหมใบจะเสียหายเยอะครับ ถ้าเราไม่ชำนาญจริง แนะนำพ่นเชิงป้องกันเท่านั้นนะครับสำหรับทุเรียนเล็ก นะครับในช่วงแรกแต่ในทุเรียน 1 เริ่มปลูกถึง5 เดือนผมแนะนำนะครับให้พ่นเชิงป้องกันอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ห้ามพ่นแบบเจอ ตัวแมลงแล้วพ่นนะครับเพราะว่า ด้วยความที่หลายๆคนเป็นมือใหม่เลือกยายังไม่ตรงกับชนิดแมลงอ่านแมลงไม่ขาดอ่านอากาศไม่ขาดนะครับแต่บางทีมี เซียนทุเรียน หลายๆท่านแนะนำนะครับว่าการพ่นยาที่ดีที่สุดคือเจอตัวแมลงและพ่นอันนั้นเขาทำได้จริงนะครับแต่ว่าด้วยความชำนาญของเขาแต่ละท่านที่แนะนำ ประสบการณ์หลายสิบปีนะครับแค่เขาอ่านอากาศเขาก็รู้แล้วว่าแมลงตัวไหนจะระบาดเขาก็เตรียมยาที่แบบมีประสิทธิภาพในการกำจัดพอเห็นตัวปั๊บเขาพ่นก็จบนะครับแต่อย่างมือใหม่ เรารอให้เจอตัวแมลงไหนเราจะไปร้านยาร้านยาจัดยาถูกไหม ต้องมีการสลับกลุ่มยาด้วยนะครับ ต้องอ่านอากาศด้วย นะครับ ไม่แนะนำเลยนะครับสำหรับมือใหม่ในการทำงานในการพ่นแบบเจอตัวแมลงนะครับเพื่อหวังจะประหยัดมันจะกลายเป็นว่าทุเรียนเราไม่ได้ผลยาก็ต้องไปซื้อทีละหลายรอบตัวนี้เอาไปร้านยาให้มาฆ่าแมลงไม่ได้ตัวนั้นพอฆ่าไม่ได้เราวิ่งไปอีกเขาก็ให้มาอีกตัวนึงก็ฆ่าไม่ได้วิ่งไปวิ่งมาเราก็บอกว่ายาตัวนู้นใช้ไม่ได้ยาตัวนี้ใช้ไม่ได้ความจริงไม่มีนะครับทั้งหมดอยู่ที่เจ้าของสวนเป็นหลัก ยาแมลงที่ฆ่าแมลงไม่ตายไม่มีนะครับมันอยู่ที่เราเลือกใช้ถูกจังหวะไหมถูกกับชนิดของยาไหมนะครับโอเคนี่ผมว่าจะพูดแบบสั้นๆนะครับสำหรับเรื่องของการพ่นรักษาใบเอาเป็นว่า วันนี้ขอจบ ประมาณนี้นะเดี๋ยวพามาดูต้นทุเรียนอายุ9 เดือนหน่อยนะครับส่วนใหญ่ก็จะพาเดินดูแล้วนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นหัวแถว นะครับ ดูอันนี้มันก็ได้ นะครับดูต้นแบบโตๆแล้วอันนี้ก็ถือว่าโตยังไม่ดีเต็มที่นะครับเพิ่งเริ่ม นี่ เนี่ยการแตกใบก็เป็นแบบนี้นะครับ นี่เพื่อนๆนี่ เนี่ยผมพ่นยาทุก10 วันนะครับใช้อะบาเมกตินเป็นหลัก พ่นกันแบบขำๆนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะเพื่อนๆเพราะตอนนี้มืดแล้ว นะครับเนี่ย นี่โอเคเดี๋ยวผมพาดูใกล้ๆนี่ดูนะครับนี่ เป็นผลงานไหม ไม่เป็นไรนะครับผมรับได้ที่ว่าผมพ่นยาไม่มากจนเกินไปนะครับแมลงการเติบโตได้ดีมีแมลงกินบ้างนะครับไม่ใช่ว่าเราใช้เคมีแล้วมันจะแมลงไม่กินเลยนะครับมันมีบ้างแต่อยู่ที่ว่าเรารับได้แค่ไหนเท่านั้นนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ เป็นคลิปที่ผมพูดภาพรวมคร่าวๆให้ฟังนะครับในการพ่นยาป้องกันแมลงเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าผมจะลงลึกไปให้ว่าการทำลายของเพลี้ยจักจั่นดูยังไงนะครับการโดนทำลายของเพลี้ยไฟดูยังไงการโดนทำลายของหนอนเดี๋ยว จะแชร์ให้จนเพื่อนๆสามารถที่จะเห็นใบก็สามารถรู้ได้เลยว่าแมลงตัวไหนเข้ามาทำลายนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ ถ้าถูกใจเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันกันนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ